นี่ก็เป็นอเมซอนที่โยมเลี้ยงไว้เนาะ
เขามาให้ครับเขามาปล่อยไว้ให้
เขามาปล่อยเนาะกี่ตัวนะ
30 40 40 ตัวทั้งหมดครับ
โอ้ยตัวใหญ่มากนี่ครับนี่ครับ
ครับ
อันนี้พระเนซอนไม่ใช่พญานาค
มันคล้ายๆฮะสีคล้ายๆกัน
โอ้แต่ที่กลางๆไง
สีเดียวกับพญานาคเลย
ฮะสีคล้ายกัน
ขึ้นเห็นแต่หลังอ่ะ
นี่ครับนี่ครับงานสวยมากเลยนะครับยอมรับนะครับยอมรับเลยนะครับ
นี่มาแล้วครับอาจารย์นี่ครับ
แล้วข้าง ที่นี่โอ้ในบ่อตัวใหญ่มาก
มาแล้วเดินปั๊บมือ
นี่โอ้ตัวใหญ่ละไปไหน
เอารองเท้าเขี่ยรองเท้าเขี่ยห้ามงับรองเท้า
ไอเอา เทียเอาเท้า ไม่ใช่เอาเท้าเสียถอดดิ
รองเท้าเปล่า ถอดแล้ววางใส่ปาก อย่าไปใกล้มันวางนี้
นี่
โอ้ย
นี่
ไม่ธรรมดาเนี่ย
โอ้โห
นี่ตัวนี่ประมาณสัก50-60 โลนะ
ครับ
โอ้ลาย
นี่แหละคือนี่แหละคือพญานาคนี่แหละ
โอ้ยอย่างนี้มันโตขึ้นโตขึ้นทำไงอะพี่
เนี่ย
พญานาคที่เขาว่ากัน
ฮะ
ใช่แล้ว
มันสีชมพูเหมือนกันฮะ
ใช่
ตอนทำให้นาคมาก่อนปลานะพญานาคฮะ
ที่หลังเหมือนข้างหลัง
พญานาคเสร็จแล้วปลาปล่อยเหมือนกันเลยฮะ
อะไรวะแมน
โอ้ ขอไปว่าขอ
ผมให้ตอนตัวใหญ่อย่างนี้เลยเหรอ
นี่ขอไปวัดสมานตวง
โอ้ได้ครับได้เลยได้ครับพระอาจารย์ได้เลยครับ
เหรอ
ครับได้เลยครับพระอาจารย์
เดี๋ยวไว้จะมา
ครับแต่นี่เวลาจับมันจะจับยากต้องเอาอวนปักขึ้น
ขอไปวัดสมานตวง ไม่เรานั่นไงใช้อวนคล้องขึ้นตัวไม่ช้ำเกล็ดไม่ช้ำ
ฮะ ครับใช่ครับ ครับมีเยอะฮะ
เดี๋ยวขอที่เดี๋ยวขอไปทำบ่อ
ครับใช่ครับเนี่ยฮะมันขึ้น มันเชื่องเวลาให้อาหารลูบหลังเล่นอะไรเนี่ย มันเชื่องครับ
โอ้รูปหลังได้เลยไม่เอาไม่กล้ารูปกัดมือ
รูปหลังเลยครับ ครับรูปได้เลยฮะผมชินฮะเขาชินกับมันแล้วฮะรูปหลังได้เลยฮะ มันจะไม่ตกใจไหม
อ๋อก็มาให้ตัวใหญ่อย่างนี้เลยพี่
เฮ้ยตัวเท่านี้เองฮะเล็กๆแล้วมัน
นี่ครับ
อ๋อ
โตมันอยู่ธรรมชาติมันโตเร็ว
ข้างหลังเห็นไหมฮะภูเขานะครับเห็นไหมครับว่ามีเมฆ
มันมีสาหร่ายสาเหลยเนาะ
นะครับมีเมฆเห็นไหม
หลวงพ่อสุดยอดนะรู้ได้ไงที่ขับรถมาบอกเนี่ย
เมฆ
ถามรถคันนี้เลย
คือพวกนี้ส่วนมากจะ
เซน
เซน
ถึงกันเซนถึงกัน
แล้วก็เทพยดาส่วนมากจะดลใจนะครับให้มาเจอกัน
ครับ ไปเจอกันครับ โอ้ฟุกมากเลยครับ
คือถ้าเกิดนี่เข้าไปที่ไหนก็คือส่วนมาก
ครับ
ก็คือคนจะตามนะ
ถ้าไม่เจอหลวงพ่อผมอาจจะไม่ตั้งตู้ก็ได้ครับ ผมอาจจะลำบากเหมือนเดิมครับคนเหมือนเดิม
ไม่ได้โยมเราตั้งได้ครับแล้วแต่ใครก็จะทำไม่ทำเรื่องของเขา
ครับได้
นะครับแล้วเราเขียนเจตนารมณ์ให้ทราบว่าเราเจตนารมณ์อย่างนี้นะครับ
ครับพระอาจารย์เขียนส่งไลน์ให้ผมนะครับไปเขียนเลยผมพูดไม่ค่อยเป็นไม่ค่อยเพราะไม่ค่อยสลวย
ได้
ดื้อๆแสดงว่าพูดกับสิ่งที่ไม่บอกว่าไม่มีตังค์เด้อผมบอกงี้
สวยฮะ คืออาตมาชอบงาน
หาตังค์
ผมเหมาะกับการปั้นมากกว่า
ที่พิ้วๆเนี่ยโยม เนี่ยอย่างหินเนี่ยโยมทำได้เนียบมาก
ครับ
เนี่ยนะครับคือไม่รู้เลยว่าเป็นหินเทียมนะครับ
นี่ครับนี่กำลังประกอบเนี่ยนี่กำลังทำปั้นประกอบเป็นหินเนี่ยกำลังประกอบแล้วก็จะปั้นเป็นก้อนใหญ่เลย
แล้วโยมทำหมดกี่คนครับ
ผมมีคนงานทั้งหมด 6-7 คนฮะ
โอ้7 คนเหรอ
ทำแค่ 6-7 คนนี่นะฮะ
เนี่ยโอ้พญานาคเห็นไหมครับนี่ครับเห็นไหมฮะ นี่เห็นไหมครับเกล็ดนี่ ละเลื่อมเลยนะครับความอ่อนช้อยนะครับ เนี่ยครับแต่ว่าพญานาคโยมมีทั้งหมด4ตระกูลโยมไปศึกษามาแล้วก็
ครับ
มาทำให้มันอยู่ใน4ตระกูล
ครับ
นะครับ
ก็ไม่ศึกษาครับมันเห็นในเวลานั่งสมาธิครับ
อ๋อเหรอ
ผมยังไม่รู้จักพญานาคสี่ตระกูลเป็นยังไงเลยครับ
อ๋อเหรอ
ผมทำทีละองค์ครับ
โอ้โหดูดินี่ดูพญานาคไม่ใช่ ไอ้ปลาช่อน
เป็นชาติมิซัน
มือซอน
ครับ
โหตัว50-60 โลอ่ะ
ครับ
หลวงปู่สดก็ปั้นได้เหมือนมากสวยครับ
ครับ ผมปั้นองค์เล็กเยอะครับองค์เท่าคนองค์เล็กเยอะครับ ผมพอเดินขึ้นไปบนแล้วก็ส่องลงมาก็ได้
ครับ คือพอดีเห็นใน Facebook เอ๊ะไม่แน่ใจว่าใครเขาไปโพสต์นะ
ครับ
พอเห็นปุ๊บเนี่ยเราว่าใช่เลยงานอย่างเงี้ยเป็นสิ่งที่เราชอบแล้วก็เป็นงานที่สวย ก็เลยรีบเลยครับแคปหน้าจอแล้วก็ตามมาเลย
พญานาคอันนี้ออกเลย
ครับ เนี่ยครับหินแต่ละก้อนนะครับ สวยงามนะครับแค่หินเนี่ยเราดูงานพวกนี้
หินทำเองครับหินสร้างขึ้นมา
เนี่ยครับหินเนี่ยครับดูสี นะครับดูสีนะฮะ เนี่ยครับการงานปั้นหินเนี่ยครับแล้วถ้า เกิดว่าเราสูบน้ำขึ้นมาจากบ่อนะโยม
ครับนี่มีน้ำครับพอดีน้ำมันหมดครับติดทั้งวันน้ำมันหมดครับ
แล้วก็ปล่อยเข้ามา
ไหลลงมาเนี่ยฮะไหลนี่
โอ้ยใช้น้ำมันเปลืองใช้ไฟ
ผมไม่มีไฟฟ้าครับที่นี่ฮะ
อ๋อเหรอ
ผมใช้เครื่องปั่นไฟฮะ
ไฟฟ้าก็ไม่มี
ไม่มีครับ
โอ้
ผมใช้เครื่องปั่นไฟเชื่อมเหล็กเชื่อมอะไรเชื่อมไฟหมดฮะ
ครับ
โอ้โหความมานะสูงฮะกว่าจะทำได้ ไม่มีไฟอยู่
<laughs> ทำด้วยอุดมการณ์ครับหายากส่วนมากงาน ช่างวิจิตรศิลป์ส่วนมากเนี่ยที่จบวิจิตรศิลป์อะไรมาพวกนี้จะมีอุดมการณ์ดีนะครับ ครับสวยนะครับ